สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่คนรัก F1 ทุกคนนะครับกลับมาในภาค 2 ของบาเรนนะครับ สนามล่าสุดที่เกิดขึ้นในการแข่งขัน F1 นะ เราจะมาพูดถึงในส่วนของอาเล็กซ์ อัลบอน อังสุสิงห์นะครับน้องเล็กของเราสามารถที่จะคว้าโพเดียมอันดับที่ 3 ได้ ก็เรียกว่าเป็นโพเดียมครั้งที่ 2 ในชีวิตการเป็นนักแข่ง F1 ของน้องเล็ก แล้วก็เป็นโพเดียมครั้งที่ 2 ในฤดูกาลนี้ด้วยนะฮะในช่วงเวลาที่เราลุ้นกันหัวเลี้ยวหัวต่อว่าตกลงจะเป็นอย่างไรนะครับกับอนาคตของนักแข่งไทยคนนี้ในเวที F1 นะว่า ข้อสรุปต่างๆเนี่ยมันก็ออกมาได้ทั้งด้านบวกและก็ด้านลบ อาจจะได้รับโอกาสจากทางผู้หลักผู้ใหญ่ของทีมนะครับแต่ก็มีข่าวล่ำข่าวลือให้เราได้ชวนเสียวกันอยู่ตลอดว่า ปีหน้าเนี่ยจะมีที่อยู่ไหมหรือว่าจะไปไหนยังไงกันดีนะฮะแต่ในส่วนของในฟอร์มล่าสุดนะครับจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่ต้องไปคิดมากนะครับเพราะว่าเล็กก็ได้พิสูจน์ตัวเองอีกครั้งหนึ่งด้วยการจบอันดับที่ 3 ได้ ผมไม่ปฏิเสธนะครับว่าการขึ้นโพเดียมครั้งนี้ของอัลบอนเนี่ยมันมาเพราะดวง แน่นอนว่าถ้าเกิดว่าเซอร์จิโอ เปเรสจาก Racing Point เนี่ย เครื่องไม่พังซะก่อนเล็กก็คงจะทำได้แค่ที่ 4แต่ถ้าเรามามองดูเข้าที่ 4 ก็ไม่เสียหลายนะทุกคนจริงๆนะผมว่าถือว่าทำได้ดีเลยล่ะด้วยเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายต่างๆที่เกิดขึ้นมามากมายเนี่ยแล้วเราจบ1 ใน 4 ได้เนี่ยผมว่าก็ไม่ธรรมดานะครับก็ มาไกลแล้วล่ะ แต่การที่ได้อันดับ 3 มาเนี่ย ก็ต้องมองไปที่เกมการแข่งขันผมอยากให้ทุกคนที่อาจจะพลาดการเกมการแข่งขันไม่รู้ไป ดูได้ที่ไหนนะฮะย้อนหลังแต่ถ้าใครที่ได้ดูเนี่ย ก็น่าจะไร้ข้อกังขานะจริงๆ คือเราต้องไปมองดูว่าเพเรสเนี่ยทำไมรถถึงพัง แน่นอนว่ามันก็อาจจะมีเรื่องดวงที่ทำให้เล็กได้อันดับ 3 แต่ถ้าเราพูดถึงว่า ถ้าเกิดว่า สาเหตุจริงๆที่รถพังเนี่ยมันไม่มีหรอกว่ารถมันพังเองรถมันจะมีอยู่2อย่างนะครับที่ผมเข้าใจ2อย่างหลักๆเอาแล้วกันอาจจะมีหลายอย่างกว่านั้นแหละแต่ถ้าจะพูดถึงหลักๆเนี่ย คืออะไรบ้างที่ทำให้รถพังก็คือ1เราประสบอุบัติเหตุไปชนใครเขาเข้าไปหมุนไปตีลังกาไปชนกำแพงเหมือนอย่างโกรชอง นั่นก็คือ รถพัง กับอีกประเด็นหนึ่งก็คือ อาจจะพังเพราะว่าเครื่องยนต์มัน เรียกว่าเกิน limit นะฮะมัน heat เกินไป คำว่าเกิน limit เนี่ยก็คือ เป็นความผิดของใคร แน่นอนนะฮะไม่มากก็น้อยนักแข่งก็จะต้องมีส่วนด้วย คือทีมงานนะเขามีข้อมูลกันมากมายอยู่แล้วเราว่าสามารถที่จะเหยียบไปได้สูงสุดเท่าไหร่ คือนักแข่งเองเนี่ยถ้าหลายคนได้ดูนะครับอย่าง แม็กซ์ เวอร์สตัปเปนเนี่ยก็มักจะถามทีมงานบ่อยๆนะครับเขาจะวิทยุคุยกันว่า จะไปได้ไหมจะอัดได้ไหมอย่างเงี้ยมีหลายครั้งนะฮะที่ทีมเบรกไว้อย่า เพราะว่าอะไรเพราะว่าเฮ้ยถ้ามากกว่านี้เดี๋ยวยางจะไม่ไหวนะเว้ยถ้ามากกว่านี้เครื่องยนต์จะไม่ไหวจะออกจากเกมการแข่งขันเครื่องยนต์จะรับไม่ได้จะพังก่อน นักแข่งก็คงจะต้องไปฟังคือจะไปเอาความรู้สึกของตัวเองเป็นหลักก็ไม่ได้เสมอไปนะฮะ อาจจะเป็นเรื่องยางเนี่ยอาจจะพอได้อยู่นะครับอาจจะพอทราบว่าเฮ้ย มันยังคงยึดเกาะได้อยู่นะแม้ว่าจะวิ่งมาเหมือนจะเกิน limit เกินจำนวนรอบแล้วเนี่ยแต่รู้สึกเวลาเข้าโค้งมันยังนิ่งมันยังไม่มีอาการส่ายอาการอะไรเลยใช่ไหมครับไอ้ตรงนี้อาจจะพอสังเกตได้แต่เรื่องเครื่องยนต์เนี่ยบางทีเนี่ยมันก็นอกเหนือกว่าที่นักแข่งจะประเมินได้ด้วยความรู้สึกตัวเองณขณะนั้นซึ่งก็ต้องอาศัยข้อมูลจาก ทีมช่างนะฮะที่อยู่ข้างนอกที่เขามีข้อมูลว่าตอนนี้ชิ้นส่วนแต่ละชิ้นส่วนมันเป็นยังไงอะไรกันบ้างใช่ไหม เปเรสเองแน่นอนนะครับว่าเขาขึ้นหน้าอัลบอนอยู่เยอะ ในช่วงประมาณท้ายๆนะครับช่วงประมาณ10รอบท้ายๆเนี่ย คือขึ้นหน้าประมาณ 6-7 วินาทีเยอะไหมถือว่าเยอะนะฮะคือแบเบอร์แล้วแหละว่ายังไงก็ยืนโพเดียมแบบหล่อๆแน่นอนอยู่แล้ว แต่ทุกคนดูนะครับประมาณ 4-5 รอบท้ายๆเนี่ยอัลบอนขยับแกลบเวลาจาก 6 มาเหลือแค่3นะฮะเหลือแค่ 3 มันไม่เป็นผลดีผมมองว่ามันไม่เป็นผลดีกับเพเรสเขาอยู่แล้ว คืออาจจะไปโดนแซงรอบสุดท้ายหรือเปล่าก็ได้เพราะว่าแกลบเนี่ยมันขยับมารวดเร็วอย่างน่ากลัว มันบ่งบอกในตอนนั้นเนี่ยผมคิดว่า ยางของเพเรสจะไม่ไหวหรือเปล่า นะฮะในตรงนั้นคือเล็กเนี่ยเสมอตัวอยู่แล้วนะครับอัลบอนเสมอตัวก็คือ ขับใน limit ของตัวเองนั่นแหละคือเข้าใจว่า อาจจะไล่ทันหรือไม่ทันเนี่ยผมไม่ทราบ ได้ 100% นะครับอาจจะไม่ทันก็ใกล้เคียงละนะ แต่มันมองได้2อย่างในตอนนั้นก็คือเรามองว่าจะมองว่าอัลบอนเร็วเร็วเข้าไปเนี่ยมันก็ไม่เชิงนะฮะจะมองว่าเร็วกว่าเพเรสมากเกินไปมันก็ไม่เชิง แต่ผมมองว่าน่าจะมีอะไรสักอย่างเกิดกับเพเรสผมไม่ได้คิดเรื่องของเครื่องหรอกผมคิดเรื่องอาจจะมีปัญหาส่วนของยางหรือเปล่า นะฮะแต่เราก็เซอร์ไพรส์ตรงที่ว่า เพเรสเองก็คงจะกลัวนี่ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมที่มองเข้าไปเนี่ย คงจะกลัวว่าโอ้โหแบบถ้าโดนอัลบอนแซงในช่วงท้ายๆเนี่ยมันไม่แฟร์หรอก ยังไงก็ต้องแบบว่านะเหยียบให้เต็มที่ ผลของการ เหยียบเพื่อที่จะหนีในช่วงท้ายๆเนี่ย เครื่องยนต์มันก็รับไม่ไหว นะทุกคนมันก็รับไม่ไหวคือเข้าใจนะครับว่านักแข่งเนี่ย มันไม่ใช่ว่าอยากจะเหยียบก็เหยียบได้นะจริงๆทั้ง MotoGP ทั้ง F1 เนี่ยมันก็จะมีส่วนที่เหมือนกันหลายอย่างอยู่ข้อนี้ก็เหมือนกันนะครับรถมันก็จะมี limit ของมันอยู่นะว่าคนที่อาจจะวางแผนหนึ่ง มันไม่ใช่แค่เป็นนักแข่งอย่างเดียวที่ผมบอกไปมันเป็นเรื่องของทีมช่างที่มันมีข้อมูลมีอะไรอยู่ในหน้าจออยู่แล้วเนี่ยว่าโอเคแล้วคุณไปได้หรือไม่ได้อย่างไรคุณควรจะขับที่เท่าไหร่ มีนักแข่งหลายคนนะครับที่อาจจะไม่ฟังทีมช่างก็มีหรืออาจจะแบบว่า เท้าหนักไปหน่อยนะฮะ ทำให้รถพังนะแล้วก็มันก็เกิดขึ้นกับเปเรสผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับมันก็เลยทำให้ โพเดียมมาที่มาแบบส้มหล่นแต่คำว่าส้มหล่นไม่ได้หมายความว่าไม่เก่งนะฮะน้องเล็กเนี่ยผมไม่ได้ว่าพูดถึงว่าอัลบอนยอดเยี่ยมเพราะว่าเป็นคนไทยที่เราเชียร์นะแต่ผมมองว่ามันก็เป็นหนึ่งในความผิดพลาดของเซอร์จิโอ เปเรสเขาด้วย นะครับทุกคน คือถ้าเกิดว่าเขาไม่เร่งมาก แต่ก็เข้าใจนักแข่งอยู่นั่นแหละว่าแน่นอนศักดิ์ศรีมันค้ำคอแล้วมันเหลือแค่รอบการแข่งขันแค่ไม่กี่รอบเนี่ยนะคือถ้าเกิดว่าเขาขับเพื่อที่จะรักษาเครื่องให้มันจบ บางทีอัลบอนก็อาจจะมาจ่อท้ายแล้วอาจจะโดนแซงไปในแค่ไม่กี่โค้งหรือเปล่าอาจจะนั้นมันอาจจะเจ็บใจ ดังนั้นก็เลยเสี่ยง พอเสี่ยงปุ๊บก็เป็นไปตามที่หลายคนลุ้นนะฮะ <laughs> หลายคนคงจะลุ้นว่าโอ้โหแบบน่าให้เกิดอะไรขึ้นกับเปเรสสักอย่างเถอะอัลบอนจะได้ขึ้นโพเดียมนะครับ มันก็เลยกลายเป็นโปรไฟล์ชั้นดีของอัลบอนอีกครั้งหนึ่งแหละฮะทุกคนกับการที่ยืนโพเดียมได้ ก็ ยอมรับนะครับว่าก็คงจะเป็นสิ่งที่ทำให้อัลบอนเขา มีไฟพอสมควรแต่การต่อสู้ยังไม่จบฮะทุกคนยังไม่จบเป็นสิ่งที่อ้างอิงไปถึงการให้ข้อมูลให้คำสัมภาษณ์มาของผู้หลักผู้ใหญ่ในทีม Red Bull Racing เนี่ยก็บอกมาว่า ก็คงจะต้องประเมินกันไปจนถึงนู่นละเสร็จสนามสุดท้ายใช่ไหมฮะถึงจะบอกได้ว่าอนาคตของนักแข่งไทยคนนี้ก็คืออาเล็กซ์ อัลบอน อังสุสิงห์เนี่ย จะออกมาอย่างไรนะฮะจะยังคงอยู่ทีมเดิม Red Bull Racing ต่อไปไหมหรือว่าจะไม่ไหวแล้วจะโดนส่งไปไหนหรือเปล่านะฮะแต่ก็ถือว่าคนที่เชียร์น้องเล็กก็หายใจหายคอได้คล่องอยู่พอสมควรนะครับกับประเด็นดราม่าที่มันเกิดขึ้นในโอ้โหนั่นหลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับหลังจากที่ไปพลาดไม่มีคะแนนหลังจากที่ออกจากการแข่งขันนะฮะโอเคเป็นกำลังใจให้เสมอนะครับขอให้อัลบอนโชว์ผลงานได้ดีในเรสหน้าวันนี้ลาทุกคนไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ